สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าเราจะเลือกปลูกพืชชนิดไหน การใส่ใจดูแลเพื่อให้พืชชนิดนั้น มีผลผลิตที่ดี ย่อมเป็นสิ่งที่เราชาวเกษตรกรควรทำจริงไหมคะ เหมือนกับพี่วาสนาที่วันนี้ใจดี ให้รายการกล้าลองของดี มาเยี่ยมถึงไร่มันและไร่อ้อยแห่งนี้ แถมยังไม่หวงที่จะบอกเคล็ดลับดีๆ ในการดูแลมันและอ้อยอย่างไรให้สมบูรณ์แข็งแรงที่สุด ถ้าอยากรู้ตามไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า คุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อวาสนาพัดยนต์ค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 103 ตำบลวังทอง อำเภอโคกเจริญ จังหวัดลพบุรีจ้ะ
คุณป้าปลูกพืชอะไรบ้างคะ
ปลูกมันแล้วก็ปลูกอ้อยจ้ะ
เห็นข้างหลังคุณป้าเป็นไร่มันใช่ไหมคะ แล้วคุณป้าปลูกมันพันธุ์อะไรคะ แล้วปลูกทั้งหมดกี่ไร่คะ
ปลูกเอาไว้หลายไร่แต่ว่าตอนนี้มันมีแค่2ไร่2งานจ้ะ ระยอง 72จ้ะ
คุณป้าปลูกมันมากี่ปีแล้วอะคะ
ปลูกมาก็ประมาณ5 ปีได้แล้วค่ะ
ก่อนที่คุณป้าจะหันมาปลูกมัน คุณป้าปลูกพืชอะไรมาก่อนคะ แล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อก่อนเนี่ยทำข้าวโพดมาค่ะ ก็ไม่ได้ผลผลิตเท่าไหร่ ก็เลยเปลี่ยนมาทำมัน ทำอ้อยจ้ะ พอเปลี่ยนมาทำอ้อยทำมันแล้วก็มีบ้านไว้ของตัวเอง แล้วก็มีรถ และมีเงินฝากอะไรอย่างเงี้ยก็เนาะ มีหลายๆอย่าง
โอ้โห ชีวิตของคุณป้าเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วทำไมคุณป้าถึงตัดสินใจที่จะหันมาทำมันโดยตรงเลยล่ะคะ
ก็ราคาดีมากแล้วก็เรามาเจอปุ๋ยดีก็เลยมันก็เลยได้หัวดีค่ะ ได้ผลผลิตมากขึ้น
เห็นบอกว่ามีของดีต้องเป็นกรีนนาโนแคปซูลแน่ๆเลยใช่ไหมคะ คุณป้ารู้จักกรีนนาโนแคปซูลได้ยังไงคะ
ดูทางทีวีจ้ะ ก็เลยสั่งซื้อ
แล้วคุณป้าดูเคสไหนอยู่อะคะ ถึงได้ตัดสินใจสั่งซื้อกรีนนาโนแคปซูลมาใช้อะค่ะ
ดูตอน ข้าวโพดค่ะฝักใหญ่ ดูข้าวโพดดูมันเขา ก็เลยสั่งซื้อเลย
คุณป้าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่าเมื่อก่อนตอนปลูกข้าวโพด คุณป้ามีวิธีการดูแลรักษายังไง ถึงได้ผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ
ก็เราก็ปลูกแล้วเราก็ใช้ปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดนะคะหว่านตั้งแต่ก็หว่านไปอย่างเดียวก็เลยไม่ได้ฉีดอะไรเลยก็ไม่มีผลประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยเพราะว่าฝนมันแรงค่ะ
เพราะอย่างนี้ใช่ไหมคะ คุณป้าก็เลยหันมาปลูกมันแทน แล้วคุณป้าปลูกข้าวโพดมานานหรือยังคะ กว่าที่จะหันมาปลูกมันนะคะ
ข้าวโพดเนี่ยทำมาตั้งแต่ รุ่นปู่ย่าตายายมาจนถึงรุ่นหลานก็เลยเลิกทำ
ก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าปัจจุบันนี้เศรษฐกิจบ้านเราก็ไม่ค่อยดีนัก แล้วตอนที่คุณป้าปลูกข้าวโพดเนี่ย ผลผลิตมันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นก็ข้าวโพดก็ ลงทุนสูงมากค่ะแล้วก็ถ้าเราหยอดปลายปีก็จะมีหนอนลง ค่ะ ก็จะได้ไม่ได้กำไรเลย ต้นทุนผลิตก็จะไม่ได้คืนเลยค่ะ
แล้วต้นทุนการทำข้าวโพดของคุณป้าต่อ1ไร่ประมาณเท่าไหร่คะ
ต่อไร่นี่ประมาณ 3,500 จ้ะ ยังไม่รวมค่าปุ๋ยอีกประมาณ2ลูกไร่ละลูกจะหว่าน2ช่วงอีกช่วงหนึ่งจะเป็นปุ๋ยธรรมดา ช่วงนึงจะเป็นปุ๋ยรองพื้นก็ประมาณ1,000 กว่าบาท 1,400 รวมแล้วก็ประมาณ 4,000 ใกล้ๆ 5,000 นะจ๊ะ
โอ้โห ถ้าอย่างนี้มันจะคุ้มต้นทุนหรอคะคุณป้า
จะเหลือไร่ประมาณ 2,000 3,000 เนี่ยค่ะ
แล้วมีวิธีการใส่ปุ๋ยกับข้าวโพดยังไงคะ
ก็ปุ๋ยรองพื้นพวกหมอดินนะคะ16 20 0แล้วก็40
แล้วคุณป้ามีวิธีการบำรุงพืชด้วยวิธีอื่นบ้างไหมคะ
ตอนนั้นไม่รู้จักอะไรเลยไม่ได้ฉีดอะไรเลยค่ะก็ปล่อยตามฝนตกก็ตกไม่ตกก็ปล่อยเลยค่ะ
ข้าวโพดที่คุณป้าปลูกยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรใช่ไหมคะ คุณป้าก็เลยหันมาปลูกมันกับอ้อยแทน ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยอะค่ะ คุณป้าปลูกอ้อยทั้งหมดกี่ไร่คะ แล้วปลูกพันธุ์อะไรคะ
ประมาณ220ไร่จ้ะเป็นพันธุ์ขอนแก่น แล้วก็เป็นพันธุ์11ค่ะ
ทำไมคุณป้าถึงเลือกปลูกพันธุ์นี้ล่ะคะ
ที่แรกเลยเริ่มต้นที่แรกจะมีพันธุ์11มา ดินเรายังไม่โทรมเราก็จะโตง่าย แล้วหน่อเยอะแต่ช่วงนี้ก็นิยมขอนแก่นกันเพราะว่า ขอนแก่นมันโตมากเพราะว่าดินเรามันเสื่อมหมดแล้วค่ะ ค่ะก็ต้องเปลี่ยนเป็นขอนแก่น
แล้วคุณป้าปลูกอ้อยมากี่ปีแล้วคะ
ก็ปลูกมาได้5 ปีแล้วก็มีค่ะแล้วก็3 ปีแล้วก็ปีนี้ก็มีค่ะ
แล้วเมื่อก่อนที่คุณป้าไม่ได้บำรุงอะไรเลย มันมีแมลงรบกวนบ้างไหมคะ
ก็มีแมลงรบกวนเหมือนกันค่ะมันก็จะเป็นหนอนกอแล้วก็ตาย เดี๋ยวนี้เราใช้ปุ๋ยฉีดแล้วก็ไม่เป็น เพราะว่ามันต้านทานโรคได้
เมื่อปีที่แล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะคุณป้า
ไม่ขาดทุนค่ะมีอยู่ช่วงราคา400ก็ยังไม่เห็นเป็นไรนี่ก็อยู่ได้เพราะว่าปุ๋ยเราไม่ได้ลงมาก เพราะว่าดินมันดีอยู่แล้วเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะ เราก็อยู่ได้แต่เดี๋ยวนี้ดินมันจืดต้องใส่ปุ๋ยเยอะ ค่ะ
คุณป้าคิดว่าอ้อยจำนวน 220 กว่าไร่เนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ทางโรงงานบอกมาแล้วว่าได้900ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายถ้าว่าหักค่าใช้จ่ายแล้วจะเหลือประมาณ500ค่ะ
แล้วคุณป้ามีวิธีการดูแลอ้อยยังไงบ้างคะ
ก็จะดูแลฉีดยาฉีดปุ๋ยตลอดค่ะ เพราะฝนมันแรงถ้าเราเอาปุ๋ยใส่มันตาย
คุณป้าใช้กรีนนาโนแคปซูลไปแล้ว เห็นผลดีแตกต่างจากแปลงข้างๆยังไงบ้างคะ
ก็เตี้ยๆค่ะแต่ของป้าเนี่ยดีเขียวดีต้นสูง ลำใหญ่
คุณป้ามีวิธีการดูอ้อยยังไงบ้างคะ ว่าต้นไหนสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์
ก็ดูจากความเขียวค่ะถ้าอ้อยเขียวดีก็จะโตดี
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณป้า มาถึงเรื่องของมันบ้าง คุณป้าปลูกมันทั้งหมดกี่ไร่คะ แล้วปลูกพันธุ์อะไรคะ
56ไร่ค่ะ พันระยอง72ค่ะ
โอ้โห ใช้กรีนนาโนไปแล้ว เห็นผลดีชัดเจนเลยนะคะคุณป้า แล้วก่อนที่จะใช้กรีนนาโนแคปซูล มันเห็นผลดีอย่างนี้ไหมคะ แล้วปีที่แล้วมันราคาดีไหมคะ
ก็เราก็จะปลูกธรรมชาติเลยไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะแล้วก็จะไปซื้อไอ้ที่เขาใส่กล่องตามท้องตลาดเอามาฉีดก็แค่นั้นเอง ก็มันก็ไม่เห็นได้อะไร2.70 บาท มีอยู่ช่วง3 บาทก็ ไม่ทันเขา ขึ้นแค่2 วัน
โอ้โห ราคาดีขนาดนี้ คุ้มค่าต้นทุนไหมคะคุณป้า
คุ้มค่ะ เราก็มีเงินส่งเงินล้านได้
สุดยอดมากเลยล่ะค่ะ นอกจากจะมีเงินเก็บแล้ว ยังมีเงินต่อทุนไปทำอ้อยด้วยนะคะ แล้วทำไมคุณป้าถึงตัดสินใจที่จะซื้อกรีนนาโนแคปซูลมาใช้ล่ะคะ
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็เคยซื้อเอามาฉีดครั้งหนึ่งอ้อยมันจะแตกหน่อมันจะเยอะกว่าเก่าปีที่แล้วนี่อ้อยมันจะไม่ค่อยมีหน่อ พอมาปีนี้หน่อมันขึ้นเยอะกว่าเก่า พอเราฉีดเขาไว้เพราะว่ามันงาม
คุณป้าใช้กรีนนาโนแคปซูลกับพืชอะไรบ้างคะ พอใช้แล้วมันเห็นผลยังไงบ้างคะ
ฉีดอ้อยด้วยแล้วก็มันด้วยค่ะเขียวดีแล้วก็โตดีลำนวล ลำใหญ่ แม้แต่ผลแรกก็ยังเขียวอยู่ข้างไร่เขามาดูว่าเออแกทำยังไงทำไมถึง อ้อยแกเขียวจัง ก็เลยบอกเขาว่าใช้ไอ้นี่แหละ
โอ้โห สุดยอดมากเลยล่ะค่ะคุณป้า ขนาดฝนแล้งยังได้ผลดีขนาดนี้เลยนะคะ แล้วความแตกต่างระหว่างก่อนฉีดกับหลังฉีดกรีนนาโนแคปซูลมันแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างมากค่ะ เพราะว่าป้าใช้ปุ๋ยหมักด้วยแต่ว่าคลีนดีกว่าปุ๋ยหมัก เขียวดีกว่า
แล้วในเรื่องของการลดต้นทุนมันช่วยลดค่าปุ๋ยค่ายาค่าสารเคมีลงได้ไหมคะ
ก็ลดตรงที่ว่าใบมันเนี่ยจะไม่เป็นจุดจะเขียวอยู่ตลอดเวลาชอบมากเลยราคาก็พอดี แล้วก็ลดต้นทุนกันในการซื้อปุ๋ยเคมีช่วยเหลือเราตรงที่ว่าเราจะได้มีเงินไป ทำอย่างอื่น ส่งลูกเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ทำให้ของเราดีด้วย
กรีนนาโนแคปซูลนี้สุดยอดไปเลยล่ะค่ะ นอกจากจะได้ผลดีแล้วยังราคาถูกอีกด้วยนะคะ แล้วปีนี้คุณป้าได้ซื้อยาฆ่าแมลงมาใช้บ้างหรือเปล่าคะ
ปีนี้ยังไม่เคยซื้อเลยค่ะ ปีที่แล้วซื้อใส่อ้อยอยู่3 ขวด
ใช้กรีนนาโนแคปซูลไปแล้วกี่วันถึงจะเห็นผลคะ
ประมาณ10 วัน ใบจะเขียว เป็นมันถ้าฉีดครั้งแรกใบจะเป็นมันเลื่อม
ปกติมัน 5 เดือนต้นมันจะโตขนาดนี้ไหมคะ
5 เดือนก็จะประมาณนี้เลยละมั้งเนาะเพราะฝนมันแรงอันนี้มันแบบว่ามัน ได้ปุ๋ยดีแล้วมันเขียวแล้วมันไม่เคยเหลืองเลยนะเนี่ย
ป้าใช้กรีนนาโนแคปซูลมานานหรือยังคะ แล้วมันช่วยในเรื่องของอะไรบ้างคะ
ก็ใช้มา2 ปีแล้ว ไม่ต้องฉีดเคมีที่ว่าใบเหลืองๆจะเป็นเพี้ยไฟ พอเราฉีดกรีนแล้วมันก็ ไม่มีเพี้ยมากินเลยต้นมันจะแข็งแรง ต้านทานโรคได้ดี
แล้วในเรื่องของดินใช้กรีนนาโนแคปซูลไปแล้วดินมันดีขึ้นบ้างไหมคะ
มันก็โอเคนะแต่ว่าถ้าเราปลูกหลายๆปีเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีแล้วนะ แต่นี่ยังดีอยู่ก็ใช้ได้
สุดยอดไปเลยล่ะค่ะคุณป้า เดี๋ยวคุณป้าช่วยพาหนูเดินชมไร่มันกับไร่อ้อยสวยๆหน่อยนะคะ
โอ้โอระวัง คุณจะตกใจเพราะผลผลิตที่ดีขึ้นทันตาเห็น เพราะนาโนแคปซูลที่ใครว่าดี ใครว่าเด่น ต้องหลีกทางให้กรีนนาโนแคปซูล ผลิตภัณฑ์ที่เกษตรกรถูกใจทั้งคุณภาพและราคา ไม่ว่าจะใช้กับนาข้าวก็เม็ดใหญ่ รวงงาม ผลผลิตราคาดีกว่าใคร กับพืชไร่ที่ว่าใกล้ตายก็กลับฟื้นให้ผลผลิตทันตาเห็น กับพืชสวนยิ่งถูกใจ ช่วยเพิ่มผลผลิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ พูดเลยว่าถ้าได้ใช้ระวังไว้ คุณจะตกใจกับผลลัพธ์ที่ได้คือ เงินในกระเป๋าที่เพิ่มขึ้นมากมาย แค่วิธีง่ายๆ กับกรีนนาโนแคปซูล เพียงแกะเม็ดและผสมกับน้ำตามอัตราส่วน ที่ระบุไว้ข้างขวด ฉีดพ่นให้อาหารทางราก ลำต้น และใบ เพียงเท่านี้แค่ 5 วันเห็นผลเปลี่ยนแปลงชัดเจนแน่นอน จะรออะไร ไม่พิสูจน์ไม่ได้แล้ว แล้วคุณจะรู้ว่าของถูกและดีนั้นมีอยู่จริง
ใช้ไปแล้ว2 ขวดนะ ก็คือผสมไอ้นี้ กับน้ำธรรมดาไปก่อน20 ซีซี เราก็ฉีดได้เลยข้าวเดือนหนึ่งผมจะฉีดเดือนหนึ่งสองแล้วอีนี่ฉีดไปเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้ว5 ไร่ผมได้รวม5 เกียนอ่ะ4 เกียน90อ่ะแต่ปุ๋ยไม่ได้ใช้เลยนะผมอีนู่นไม่ใส่เลยนะ เคมีเม็ดเดียวก็ไม่เอา แมลงไม่ลงโอเคแสดงว่าของเราภูมิต้านทานเราดีผมใช้อย่างเงี้ยเนี่ย ก็ไปดูที่กระป๋องให้เกลื่อนนะที่บ้านก็มีแต่อย่างเงี้ย มันก็ดีนะตัวเนี้ยมันก็เป็นคล้ายๆมันเป็นจุลินทรีย์ที่มันเป็นไม่เป็นพิษกับร่างกายเราด้วยแล้วก็มันก็เป็นชีวภาพอ่ะทำง่ายๆคือปลอดสารพิษนะ2 อาทิตย์ฉีดทีน้อยฉีดทีมันน่าดีอยู่แล้วแต่ผมเอาเดือนนึง แค่นี้มันก็โตเลยเนี่ย มันใช้ได้ตลอดนะ ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้มีโทษอ่ะก็ดูดิผมมีไหมล่ะ ใบขาดผมเป็นไหมล่ะ ผมไม่เป็น <laughs> รับประกัน แกงใช้ได้ แต่ผมก็ว่าผมก็ใช้ดีอ่ะเพราะมันก็ใช้อยู่แค่นี้
เคยลองมาทุกอย่างนะครับมันน่าจะดีขนาด อาจารย์อะไรเงี้ยแบบพวกด็อกเตอร์วิจัยเนี่ยมันน่าจะดีครับไม่แพงนะผมว่ามันถูกเลยครับ confirm เลยนะ3 วันนี้ก็รู้เรื่องครับพี่ดูพิษมันดูแล้วถ้าเหลืองๆนี่มันก็ค่อยๆเขียวคลายใบอะ ตอนเช้านี่ดูรู้เรื่องเลยมันคายน้ำดูรู้เรื่อง ใบมันจะใหญ่ลดต้นทุนเองครับก็ปุ๋ยก็ไม่ต้องค่อยใส่ส่วนมากไม่เคยใส่นะ ปีแรกนี่ไม่ใส่เลย ก็ดีครับผลดีก็ ไส้หงไส้เดือนก็ดีถ้าเป็นพวกสารเคมีตายหมดลูกก็โอ้โหลูกก็ดีครับจัดว่าดี สมบูรณ์เนี่ย ดูทรงก็รู้ คือว่าไม่ทิ้งไงครับติดตามผลงานดี ก็ภูมิใจครับเมื่อปีที่ผ่านมาใช้นี่50 ตันครับ2 ไร่ก็ถูกคุ้มด้วยครับ แต่ปลอดสารพิษด้วยอยากให้ร่วมมาใช้เกษตรอินทรีย์ด้วยกันครับ ลดต้นทุนด้วยครับปลอดสารพิษ เยี่ยมสุดยอดครับ
โอ้โห ไร่มันของคุณป้าสวยมากๆเลยล่ะค่ะ ต้นใหญ่ ใบเขียว แถมไม่มีแมลงรบกวนด้วยนะคะ คุณป้าช่วยอธิบายให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่ามันแข็งแรงยังไงบ้าง
ต้นก็แข็งแรงดีเนาะ เพราะว่ามันโตเท่ากันเลย ถ้าต้นไม่แข็งแรงมันจะเป็นจอยๆอย่างนี้เนาะ หัวก็ดีค่ะ ใบเขียวดี เขียวเป็นมันดี
แล้วตัวกรีนนาโนแคปซูลช่วยให้มันแข็งแรงยังไงบ้างคะ
ต้นแข็งแรง แล้วก็ใบ ไม่มีจุดป้องกันโรคเพลี้ยไฟ ค่ะ
ก่อนใช้กรีนนาโนแคปซูล มันของคุณป้าต้นสูงขนาดนี้ไหมคะ แล้วผลผลิตมันเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่สูงค่ะ แปลงอื่นก็ไม่สูงค่ะ จะสูงแปลงที่ใช้เนี่ยค่ะได้ไร่ละ2 ตัน แต่ก่อนเคยทำมาค่ะ
พอใช้กรีนนาโนแคปซูลไปแล้วได้ผลผลิตดีขึ้นไหมคะ
ได้7 ตันต่อไร่ค่ะ
โอ้โห ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมาเกินครึ่งเลยนะคะคุณป้า พอใจในตัวกรีนนาโนแคปซูลไหมคะ
พอใจค่ะ
เห็นคุณป้าบอกว่าปีนี้แล้งด้วยใช่ไหมคะ แล้วทำไมมัน 5 เดือนของคุณป้ามันถึงสูงมากขนาดนี้ล่ะคะ
คงจะเป็นที่เราฉีด ไอ้กรีนนาโนนี่นะมั้งคะ
โอ้โห ใช้ได้ดีขนาดนี้ คุณป้าได้แนะนำให้พี่น้องแปลงข้างๆใช้บ้างหรือเปล่าคะ
ก็ แนะนำค่ะ แต่ว่าเขาไปซื้อตามท้องตลาดตามร้านค้าไม่ได้สั่งอย่างป้าค่ะ
คุณป้าคิดว่าปีนี้จะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมคะ
เพิ่มค่ะ แต่ยังไม่แน่ใจจะได้เท่าไหร่ จะเพิ่มมากเท่าไหร่
โอ้โห คุณป้าพูดมาแบบนี้หนูชักอยากจะเห็นแล้วล่ะค่ะ ว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน โอ้โห หัวมันใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะคุณป้า คุณป้าประทับใจอะไรในตัวกรีนนาโนแคปซูลบ้างคะ
คือว่าป้าตัดอ้อยแล้วก็ป้าว่าจะลุต่อทิ้งทีก็เอากรีนนาโนไปฉีดก็เลยไม่ต้องลุค่ะ เพราะว่าขึ้นแตกหน่อดี เขียวโตไว มันก็ เขียวดีค่ะ ใบงาม มากเลย ผลผลิตก็ดูน่าถ้าแล้วจะเป็นหัวดี เพราะว่าฝนมันแรงมาก แต่ก็ยังโตนะคะ
คุณป้าคิดว่าการใช้เกษตรอินทรีย์มันดีกว่าเคมียังไงบ้างคะ
ก็คิดว่าอินทรีย์ดีกว่าเคมีค่ะ เพราะว่าเราลดต้นทุนการผลิตค่ะ ทำให้สุขภาพเราก็ไม่โดนสารเคมีเยอะค่ะ ถ้าสารเคมีไปสะสมในร่างกายก็จะเป็นอันตรายค่ะ
เกษตรอินทรีย์นี่สุดยอดไปเลยนะคะคุณป้า สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้าวาสนามากๆเลยนะคะ ขอให้คุณป้าได้ผลผลิตดีๆ อย่างที่หวังไว้นะคะ โอ้โห เคล็ดลับนั้นไม่ยากเลยจริงไหมคะ เพียงแค่ใส่ใจหาตัวช่วยดีๆ อย่างกรีนนาโนแคปซูลมาช่วยเท่านั้น ไม่น่าเชื่อว่าผลผลิตที่จะได้ คุ้มค่ากับที่เราลงทุนไปมากๆเลยล่ะค่ะ รู้วิธีแสนง่ายอย่างการใช้กรีนนาโนแคปซูลแบบนี้แล้ว ใครสนใจก็ต้องรีบลองใช้กันได้แล้วล่ะค่ะ ผลผลิตจะได้ดีเหมือนพี่วาสนาเขา และวันนี้รายการกล้าลองของดีหมดเวลาลงแล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ทำไปเลย โปรดักชั่น
โอ้โอระวัง คุณจะตกใจเพราะผลผลิตที่ดีขึ้นทันตาเห็น เพราะนาโนแคปซูลที่ใครว่าดี ใครว่าเด่น ต้องหลีกทางให้กรีนนาโนแคปซูล ผลิตภัณฑ์ที่เกษตรกรถูกใจทั้งคุณภาพและราคา ไม่ว่าจะใช้กับนาข้าวก็เม็ดใหญ่ รวงงาม ผลผลิตราคาดีกว่าใคร กับพืชไร่ที่ว่าใกล้ตายก็กลับฟื้นให้ผลผลิตทันตาเห็น กับพืชสวนยิ่งถูกใจ ช่วยเพิ่มผลผลิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ พูดเลยว่าถ้าได้ใช้ระวังไว้ คุณจะตกใจกับผลลัพธ์ที่ได้คือ เงินในกระเป๋าที่เพิ่มขึ้นมากมาย แค่วิธีง่ายๆ กับกรีนนาโนแคปซูล เพียงแกะเม็ดและผสมกับน้ำตามอัตราส่วน ที่ระบุไว้ข้างขวด ฉีดพ่นให้อาหารทางราก ลำต้นและใบ เพียงเท่านี้แค่ 5 วันเห็นผลเปลี่ยนแปลงชัดเจนแน่นอน จะรออะไร ไม่พิสูจน์ไม่ได้แล้ว แล้วคุณจะรู้ว่าของถูกและดีนั้นมีอยู่จริง
ก็เห็นประกาศว่าดีก็เอาโทรไปลองมาก็อยากจะลองไอ้อินทรีย์บ้างเนี่ยหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเห็นทันตาเลยมันจะเขียวอ่ะมันจะเขียวขึ้นมา แบบว่า อย่างก็ใส่ปุ๋ยเลยอ่ะมันต้นแข็งแกร่งดีแล้วรวงเยอะของเนี่ยของเราข้างนี้เหนียงเขาข้างนี้ต่างกันชัดเลยเนี่ยโอ้โหเห็นเขียวของเราเขียวของเขาต้นเล็กนิดเดียวยังว่าอย่างของเขาหนอนกินอยู่เนี่ย ของเราไม่มีเลยปิ้วเลยแตกต่างสูงเสริงโอ้โหต้นใหญ่กอ เยอะเลยโอ้โหเนี่ยกอเบลอเลยอย่างเงี้ยพี่น้องใช้ได้เลยไม่ต้องกลัวหลอกลวง กินเอกินบีเนี่ยโอ้โหฉีดแล้วเขียว ทันตาเนี่ยกะว่าจะได้100นะ ก็มันดีกว่าที่ตรงโน้นเลยโอ้โหตรงโน้นแหมไม่มีหน้าม้าทั้งนั้นแหมผมอาชีพทำนาไปหน้าม้าก็ไข่อะความฝันเป็นจริงทันที แจ๋วเลยโอเค <laughs> ของเขาเยี่ยม
ผลผลิต8 ไร่นี่ก็9 เกวียน คิดแล้วว่าของดีมันก็ต้องดี ฉีดแล้วเราก็ดูเราก็มองก็ดู5 วัน 6 วันก็เริ่มเขียวนวลสวยนะ ใบจะสวย ใบชัน ใบตั้ง ต้นแข็งแรง ก็ลำต้นอวบใหญ่เนี่ย ใบแกร่ง ไม่มีอะไรกวนเลยเนี่ย หนอนก็ไม่มีกวน รากก็ ดีเนี่ยขุยไส้เดือนขึ้นแล้วรากข้าวก็จะขาว นี่พอเราใช้ตัวนี้ฉีดเข้าไปไม่มีอะไรกวนสุขภาพข้าวก็ถ้าเขาก็เหมือนเราแหละ เราไม่สบายจิตใจมันก็ไม่ดีใช่ไหมของเขาสบายดีเขาก็เจริญงอกงามให้เราดีข้าวต้นแข็งใบตั้งลมสมบูรณ์โรคภัยก็ไม่เบียดเบียนไม่กวนเราก็สุขภาพดีไปด้วยเขาก็ดีไปด้วยพี่น้องเพื่อนมนุษย์ชาวนาที่ไม่ได้ทำนาก็จะได้กินข้าวดีๆด้วยจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ต่อไป